สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง เอ็ม ที เอส Gold และ เอ็ม ที เอส Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือรายการเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืน สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเนื้อหาสาระดีๆ ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในงานเสวนาที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสินเชื่อบ้าน ธนาคารกสิกรไทย และเครือของ เอส ซี จี กับงานเสวนาจะซื้อจะสร้างบ้านทั้งที เตรียมพร้อมให้ดีไม่มีเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นทำเลทองในการเลือกซื้อบ้าน เลือกซื้อที่อยู่อาศัย หรือว่าจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่อยู่อาศัย หลังน้ำท่วมใหญ่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ข้อพิจารณาหลักๆ ก่อนที่จะเลือกซื้อบ้าน ฉะนั้นเราจะเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในเรื่องของทำเลทองในการเลือกซื้อบ้านแล้วก็ที่อยู่อาศัย คุณอลงกตจากธนาคารกสิกรไทย พูดถึงประเด็นทำเลทองในการเลือกซื้อบ้านกันก่อนเลยในช่วงนี้ครับ
ก็ผมวันนี้เนี่ยคงจะ หยิบทำเลนะครับที่ที่มีความโดดเด่นนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับก็คงจะเลือกมาเป็นโซนแถวเพลินจิตวิทยุนะครับอโศกแล้วก็สุขุมวิทตอนปลายนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยทองหล่อเอกมัยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ย ตัวของ ผู้ประกอบการเองนะครับแล้วก็ ตัวบ้านหรืออาคารชุดที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากจะพาไปที่โซนของเพลินจิตวิทยุหรือว่าอโศกก่อนนะครับ
เพลินจิตวิทยุอโศกล่าสุดครั้งที่ผ่านมาน้ำไม่ท่วมใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะครับโซนนี้นะครับมีความโดดเด่นค่อนข้างเห็นได้ชัดมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับตัวของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับแล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อของรถไฟใต้ดินด้วยคือ เอ็ม อาร์ ที นะครับ สิ่งที่เราพบนะครับว่าในทำเลที่ตั้งของไม่ว่าจะเป็นทำเลจิตวิทยุเนี่ยเราจะเห็นพวกอาคารชุดนะครับ แต่เป็นอาคารชุดที่มีราคานะครับระดับค่อนข้าง แพงสักนิดนึงเนื่องจากราคาต้นทุนที่ดินนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นระดับระดับคอนโดนะครับถ้าคอนโดเนี่ยราคาอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับถึง สองแสนสองหมื่น บาทต่อตารางเมตรไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อราคาสูงราคาต้นทุนที่ดินสูงขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวสินค้านะครับที่ผู้ประกอบการเนี่ยออกมานำเสนอขายก็ค่อนข้างมีราคานิดนึงนะครับบริเวณเพลินจิตวิทยุนะครับ ถ้าเป็นที่ดินนะครับเพลินจิตตอนนี้เนี่ยที่เช็คกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยราคาต่อตารางวานะครับต่อตารางวานะครับตารางวาละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ครับซึ่งสูงมากทีเดียวเพลินจิตนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าตอนนี้มีผู้ประกอบการหลายเจ้ากำลังเร่งสร้างคอนโดมิเนียมอยู่บริเวณนั้นค่อนข้างเยอะมาก
เพลินจิตนี่แพงกว่าอโศกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากเพลินจิตเนี่ย มันมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของที่ตอนนี้ภาพมันเปลี่ยนไปเราดูดีเนี่ยมันจะคล้ายกับสิงคโปร์ เป็นคล้ายๆเป็น ซี บี ดี จริงๆนะฮะตรงนั้นเพราะฉะนั้นแต่ส่วนของอโศกก็เริ่มจะกลับมานะครับเนื่องจากว่ามันมีตัว Terminal ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเกิดขึ้นผมว่ามันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมาก
ยูนิตของคอนโดมิเนียมแถวแถวเพลินจิตวิทยุอโศกเนี่ยเอาเบาๆนะฮะประเภทห้องนอนเดียว one bed เนี่ยตกยูนิตละสักเท่าไหร่ครับ
ถ้ายูนิตนะครับถ้าเป็น one bed เนี่ยอยู่ประมาณสักสามสิบตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเอาสามสิบคูณเข้าไปเลยครับตารางถ้าตารางเมตรถ้าเป็น
ครับ
high rise นะครับคือสูงกว่าแปดชั้นเนี่ยมันตกตารางเมตรละประมาณแสนห้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนีไม่พ้นประมาณสักห้าล้าน
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคานี้ถ้าเป็น high rise นะครับแต่ถ้าเป็น low rise นะครับคือสร้างไม่สูงมากนะครับอาจจะอยู่ประมาณสักตารางเมตรละประมาณแสนหนึ่งแสนหนึ่งก็ตกประมาณสักประมาณสักแสนแสนห้าสตาร์ทนะครับผมบอกว่าสตาร์ทนะครับอันนี้คือจะเป็นเป็นราคาเบื้องต้นครับ
ครับ อ่า
I woke this morning after dreaming of you last night. You got me burning, baby, rapture shaking up.
ทีนี้โซนต่อไปนะครับโซนอันนี้เนี่ยต้องจับตามองเลยนะครับสุขุมวิทตอนปลายนะครับคือวันนี้นะครับทุกท่านที่ไปนะครับเอ่อเราจะเห็นว่าสุขุมวิทเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากที่ส่วนต่อขยายของอ่อนนุชนะครับขยับออกไปถึงบางนาแล้วนะครับวันนี้นะครับผมอยากให้มองสองทางถ้าเราเอาสุขุมวิท
ครับ
วิ่งออกไปตรงสี่แยกบางนานะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นเลขคี่
ครับ
ฝั่งขวาเป็นเลขคู่นะครับวันนี้เนี่ยถ้าเราไปช่วงประมาณสักสุขุมวิทสี่สิบนะครับเราจะเห็นคอนโดนะครับตั้งแต่แยกเอกมัยวัดท่าทองไปนะครับก็จะมีคอนโดขึ้นฝั่งขวามือทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
เนื่องจากราคาต้นทุนเนี่ยยังไม่แพงมากนักแต่ฝั่งซ้ายนะครับราคาที่ดินหนึ่งค่อนข้างสูงมากสองหายาก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นว่าโครงการที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มนิ่งแต่ถ้าไม่นิ่งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตามซอยที่เป็นสุขุมวิทฝั่งเลขคี่เนี่ยนะครับจะเข้าไปลึกนิดนึงแต่ราคาไม่ได้ถูก
ครับ
ตามความลึกเข้าไปข้างในนะครับ
อืม แล้วฝั่งขวาล่ะครับพี่ต๋อง
ฝั่งขวานะครับถ้าไล่ไปตั้งแต่สุขุมวิทนะครับอย่างที่บอกว่าหน้าวัดท่าทองไล่ไปถึง สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด
ครับ
วันนี้ เรานั่งรถไฟฟ้าไปเที่ยวนะฮะลงสถานีเดินเอานะครับจะเห็นว่ามีคอนโดมิขึ้นคอนโดมิเนียมขึ้นทุกซอย
อืมอ่า
ทีนี้สุขุมวิทตอนปลายเก้าสิบสามนะครับหนึ่งร้อยสามนะครับไปดูอีกทีนะครับตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ
เมื่อก่อนเราคิดว่ามันไกลมากเลยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสามนะฮะวันนี้จะมีคอนโดระดับ low rise ขึ้นเยอะมากเพราะเนื่องจากอยู่ในซอย นั้นจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะที่ซื้อ
อืม
คอนโดซึ่งอยู่ในซอยราคาจะไม่แพงมาก
ครับ
ก็จะทำให้เขาซื้อในลักษณะการลงทุนแล้วปล่อยเช่า
อืม
ซึ่งตอนที่เกิดน้ำท่วมนะครับ
ครับ
มีผลเยอะมากกับคอนโดระดับนี้คนวิ่งไปหา ที่พักอาศัยนะครับมากขึ้นในในช่วงของสุขุมวิทตอนปลายนะครับ
ครับ
แล้วก็วิ่งไปถึงถึงสี่แยกบางนานะครับผมว่าจากนี้ไปเนี่ยตัวโครงการทั้งสองฝั่งเลยจะเริ่มเปลี่ยนนะครับแล้วก็มีการสร้างโครงการนี้มากขึ้นครับ
ครับ ครับตกลงสุขุมวิทเนี่ยฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาน่าสนใจกว่ากัน
ถ้าวันนี้นะครับถ้าเราคิดว่าวันนี้เราต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังหรือลงทุนอย่างระมัดระวังผมแนะนำว่าถ้าเป็นคอนโดฝั่งขวามือนะครับราคาจะไม่แพงมากก็ซื้อได้ครับ
ครับ
ผมคิดว่าคือเป็นขอให้เป็นอยู่แนวรถไฟฟ้าอยู่ในด้านอยู่ภายในเมือง โดยเฉพาะในย่าน ซี บี ใน ซี บี ดี เนี่ย ลงทุนยังไงก็ไม่ไม่มีขาดทุนหรอกครับ แต่หมายเหตุก็คือว่าอยู่ในรัศมีที่แบบว่า คนเอ่อซื้อแล้วเนี่ยคนเอ่อห้องเดินจากห้องไปที่รถไฟฟ้าเนี่ยต้องพอเดินได้คือคืออย่าให้ไกลเกินกว่าสี่ สี่ร้อยเมตรได้ก็จะเป็นดีครับเอ่อที่ดินที่จะซื้อเก็งกำไร ผมว่าที่ดินในเมืองใน ซี บี ดี แต่แต่แต่มันก็เป็นการลงทุนที่สูงมากเหมือนกัน ผมว่า ราคามันก็ยังน่าจะขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆ เพราะว่าที่ดินในเมืองมันจำกัดมันมันคือมันไม่งอกเงยอยู่แล้วมันมันจำกัดพอพัฒนาไปแล้วมันก็เหลือพื้นที่น้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อที่ดินในเมืองก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจ แต่มันก็มันก็จำถูกจำกัดด้วย ยอดเงินลงทุนที่สูงนะเพราะราคาต่อต่อวาต่อไร่ก็สูงมากครับ ที่ดินในปริมณฑลนี่ก็ ผมมองว่าแถวบางนา ผมก็ยังคิดว่าแถวบางนาก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับคอนโดแถวบางนาก็ยังดีก็ยังดีอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้รถไฟฟ้าก็ไปถึงแบริ่งแล้ว แล้วซึ่งเขาก็จะขยายไปถึงสำโรงแถวถึงสมุทรปราการอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ เส้นนั้นเส้นนี้ก็ยังน่าจะยังยังดียังดีได้อีกนะครับยัง เพราะยังตรงแถวผมไปดูแถวแบริ่งนี่ก็ยังมีที่เปล่าที่ว่างอยู่ที่ยังไม่พัฒนาก็มีอยู่เยอะนะผมก็ไม่ว่าไม่เลวนะ เพราะมันก็เชื่อมต่อศรีนครินทร์อะไรแต่แต่ไม่อะไรได้อีก
โซนเด่นๆยังมีที่ไหนต่อครับพี่ต๋อง
ครับก็จะพาไปเที่ยวแถวสีลมกับสาทรนะครับ
พาไปเที่ยวตอนไหนครับ
ก็กลางวันเนี่ยแหละครับ
อ๋อกลางวันนะ
ขึ้นรถไฟฟ้าไปเนี่ยครับก็จะเห็นภาพนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเส้นของสีลมกับสาทรนะครับเริ่มจะเปลี่ยนนะโดยเฉพาะสาทร
ครับ ครับ พี่ต๋องกำลังจะบอกว่าณขณะนี้แถวสาทร จะมีจะมีคอนโดมิเนียมที่เป็นที่พักที่อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะทำให้ราคาคอนโดนะครับบริเวณแถวสีลมกับสาทรเนี่ยก็ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ราคาเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสักแสนสองหมื่นบาทต่อตารางเมตร
แสนสองหมื่นบาทต่อตารางเมตรไม่ใช่ต่อห้องแน่นอน
ครับ ใช่ครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตในบริเวณนี้เขาไม่นิยมทำคอนโดไซส์เล็กนั้นเขาจะสร้างห้องที่เป็นจำนวนห้องที่มากขึ้นนะฮะหรือถ้าเป็น
ครับ
one bed ก็จะมีไซส์ที่ใหญ่เพราะเขาจะขายได้ได้ราคามากกว่า
ครับ
นะ one bed ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่สี่สิบห้าหรือห้าสิบไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
target ของเขาแน่นอนหนึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่านักธุรกิจที่ไม่อยากเดินทางนั้นออฟฟิศอาจจะเช่าหรืออะไรลงทุนไว้ให้นะเพราะฉะนั้นราคาเส้นของคอนโดมิเนียมนะครับบริเวณนั้นก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ
ครับ ห้องเอาเริ่มจากเอาเอาแบบบอกๆก่อนนะฮะเริ่มต้นราคาเริ่มต้นจากสักเท่าไหร่ครับพี่ต๋อง
ราคานะครับเริ่มต้นผมว่าเชื่อว่าไม่น่าจะต่ำประมาณหกล้านนะครับขั้นต่ำนะครับหกล้านขึ้นไปแถวสีลมกับสาทร
ครับ อืม
อย่างที่บอกนะสร้างไซส์เล็กไม่คุ้มแน่นะครับ
ครับ
ส่วนราคาที่ดินนะครับที่ดินตอนนี้เนี่ยสาทรค่อนข้างมาแรงนะครับราคาที่ดินเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก ตารางวาละเจ็ดแสนนะครับ
ครับ
เจ็ดแสนถึงแปดแสนเข้าไปแล้ว
ทำเลทองสำหรับคอนโดมิเนียมก็ยังต้องเป็นคอนโดที่เกาะแนวรถไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิม นะครับ ปัจจุบันก็จะมีถ้าทำเลที่เป็นทำเลเดิมแล้วก็คือ กรุงเทพชั้นในที่เป็นศูนย์กลางธุรกิจก็จะมีคอนโดเต็มแล้วราคาก็จะแพงมาก ก็ต่อตารางเมตรก็จะเป็นแสนไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่รอบนอกที่เป็นที่นิยมในอดีตเช่นรัชดาภิเษกลาดพร้าวเนี่ยนะหรือว่าพหลโยธินอะไรเหล่านี้ก็ราคาประมาณ เจ็ด แปด เก้าหมื่น ต่อตารางเมตรที่แพงที่สุดก็คืออยู่ในศูนย์กลางธุรกิจเช่นแถวตรงราชประสงค์ ถนนราชดำริหรือถนนสาทรเนี่ยนะครับคอนโดแพงๆมากๆอาจจะ สองสาม แสนบาทต่อตารางเมตรเป็นไปได้ นะครับรองลงมาก็คงจะเป็นเขตที่ต่อเนื่องกันเช่นสุขุมวิทตอนต้นหรือสุขุมวิทตอนกลางนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ข้ามทางรถไฟ ซอยหนึ่งไปถึงซอย สุขุมวิทซอยซอยหนึ่งไปถึงซอยสักเอกมัยหกสิบสามหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสุขุมวิทซอยสองขึ้นไปถึงแถว อะไรอะ ใกล้ๆเกือบถึงกล้วยน้ำไทยอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็จะแพงรองลงมา รวมทั้งในย่านพหลโยธินซอยอารีก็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 ด้วยนะครับก็ด้วยแล้วอันดับรองลงมาก็จะเป็นประมาณเช่น รัชดาภิเษกทั้งเส้นนะเป็นต้น เพราะว่า ถึงแม้ปัจจุบันจะมีคอนโดเกิดขึ้นมากแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ ปลายปลายมาจากรัชดาภิเษกคือมาทางด้านพระรามเก้าเนี่ยก็จะมีการก่อสร้างกันอยู่ แล้วก็ ตรงโซนนี้ก็จะมีอาคารสำนักงานทั้งของเอกชนและของรัฐเกิดขึ้นรวมทั้งที่ทำการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่นะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่มีรถไฟฟ้าใต้ดินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่อะไรที่อยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าใต้ดินบนดินเนี่ยก็โอกาสเติบโตก็เยอะ ครับ
ไปต่อกันที่ทองหล่อแล้วก็เอกมัยครับ
เออสำหรับพื้นที่ทองหล่อกับเอกมัยนะผมว่าวันนี้ถ้าใคร เอ่อเด็กๆนะครับผมว่าในวัยเรียนก็อาจจะต้องพูดแล้วรู้จักทองหล่อนะครับเอกมัยนะครับ
ครับ อิดอิดรู้จักทองหล่อไหมครับ
ทราบครับทราบ
อ๋อทราบนี่
ทราบ
นี่แต่ว่าวัยเรียนนะฮะ คุณหุยรู้จักทองหล่อไหมครับ
รู้จักค่ะ
ไม่กล้าตอบว่าไม่รู้จักอ่ะอ่ะต่อครับพี่ต๋อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนของทองหล่อกับเอกมัยเนื่องจากมันมีความพร้อมหลายเรื่องมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการคมนาคมขนส่งนะครับ
ครับ
ซึ่งค่อนข้างจะสะดวกสบายสำหรับคนที่จะเดินทางไปใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนที่ทองหล่อนะครับแล้วก็โซนเอกมัยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่ดินนะครับราคา ค่อนข้างขึ้นไปเร็วมากสำหรับโซนที่เป็นทองหล่อกับเอกมัยนะครับซึ่งก็มีหลายๆผู้ประกอบการนะหลายเจ้าเนี่ยก็ไปลงทุนค่อนข้างเยอะวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า ทองหล่อถ้าใครนะครับซื้อคอนโดไว้เมื่อประมาณสัก สองปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ผมเชื่อวันนี้เนี่ย ท่านนั้นเนี่ยจะมีกำไรค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าอาจจะเกิน
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ
ครับอย่างโซนทองหล่อเอกมัยเนี่ยราคามันขึ้นมาเยอะแล้วหรือว่ามันกำลังอยู่ในช่วงที่ราคาน่าจะขยับขึ้นไปได้อีกครับ
มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปแต่
ใกล้ ใกล้เต็มเพดานหรือยัง
โอกาสที่จะเป็นมือหนึ่งคงยากอย่างที่ผมบอกเพราะว่าราคาต้นทุนในการก่อสร้างมันค่อนข้างสูงและและหาที่ดินแปลงใหญ่ๆค่อนข้างยากนะครับในฝั่งซ้ายของสุขุมวิทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า
ครับ อืม